น่ารักอะพี่เต๋อ เออเป็น
รูปปั้นพญานาคนะฮะที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลเพราะทุกคนไปเที่ยวแล้วเจอกันเนี่ยนะฮะต่างก็ต้องยกมือถือขึ้นมาถ่ายภาพคลิปลงโซเชียลเพราะรู้สึกว่าเป็นพญานาคที่มีลักษณะหน้าตาคล้ายคือแปลกไปจากพญานาคองค์อื่นๆนะครับพญานาคหน้าตาน่ารักนี้เนี่ยอยู่ที่อุทยานพญานาควัดดอนใหญ่คลองแปดตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณห้าไร่นะฮะแล้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างโดยทางเข้าเนี่ยก็เป็นบ่วงนาคบาทนะครับให้เดินลอดเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็มีรูปปั้นพญานาคเช่นพญานาคยิ้มปู่ย่ายิ้มนะฮะอยู่ตรงทางเข้าเกาะพญานาคนอกจากนี้ก็มีรูปปั้นพญานาคที่มีเศียรลักษณะต่างๆที่มีทั้งความสง่างามมีทั้งความขลังแต่ไฮไลท์แน่นอนทุกคนเห็นและสะดุดตาก็จะเป็นพญานาคที่ถูกสร้างขึ้นมาหน้าตาคล้ายการ์ตูนจนหลายๆคนเรียกด้วยคำน่ารักว่าน้อนพญานาคนี่ถือว่าเป็นหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของวัดแห่งนี้นะครับเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่บอกว่าพญานาคองค์ดังกล่าวเนี่ยนะครับเรียกว่าพญานาคน้อยแนวคิดของการปั้นพญานาคน้อยนี้เนี่ยนะเนื่องจากมีวันหนึ่งเห็นญาติโยมพาลูกหลานมาเยี่ยมชมอุทยานแล้วเด็กๆเนี่ยรู้สึกกลัวพญานาคนะฮะเพราะพญานาคมีเศียรแล้วก็หน้าตาท่าทางเนี่ยดุก็เลยปรึกษาช่างว่าอยากให้มีพญานาคที่เด็กไม่กลัวช่างก็ออกแนวคิดว่าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะปั้นเป็นหน้าการ์ตูนละกันก็ให้ช่างดำเนินการปั้นพอปั้นออกมาคนที่มาเที่ยวก็เห็นความน่ารักแล้วก็แปลกตานะครับก็พากันถ่ายรูปลงโซเชียลกลายเป็นไวรัลขึ้นมาเด็กๆที่มาเที่ยวชมเห็นต่างก็มีรอยยิ้มไปตามๆกันสำหรับอุทยานแห่งนี้นะครับตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแล้วเสร็จไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าไม่เกิน
ค่ะ
สอง เดือนเนี่ยก็น่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดส่วนพญานาคน้อยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างคาดว่าน่าจะปั้นเสร็จแล้วก็ทาสีเสร็จเนี่ยภายในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี
อ้า ก็ไม่นานเกินรอ วันที่ ห้ากรกฎาคม
ครับ
ก็วันเสาร์นี้นั่นเองนะคะ
ใช
ยัง่ไงก็ใครที่ผ่านไปแถวนั้นนะคะ วัดดอนใหญ่คลองแปดนะคะที่ลำลูกกา
ครับ
จังหวัดปทุมธานี
โอ้
ก็แวะไปหาน้อนพญานาคกันได้
น้อนพญานาคอ่า
นะคะ น่ารักมาก ๆ เลยนะคะก็
แต่ว่าจริงๆไม่ได้มีแค่น้อนพญานาคนะก็มีซุ้มพญานาคมีพญานาคอีกหลายโอ้เยอะเลย
ซุ้มพญานาค ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ
ก็เป็นเหมือนกับอีกหนึ่งกิมมิกนะคะ เป็น เป็นเหมือนแบบให้เราได้เข้าวัดกันมากขึ้นด้วยนะคะนี่นะคะ
ครับ นี่
โอ้โฮ
ขอขอรูปน้องน้อนพญานาคอีกทีได้ไหมฮะ น้อนน้อนน้อน
ค่ะ นี่ค่ะนี่
นี่
พญานาคน้อยพญานาคน้อยนะคะ
น้อนพญานาคพญานาคน้อยนี
น่ารักมาก
่ทุกคนบอกว่าน่ารักมาก
หน้าเหมือนตัวการ์ตูน อย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นสิ่งที่เขา
หน้าเหมือนตัวการ์ตูน
ครีเอต มาแล้วแหละ
น้องๆเห็นแล้วจะไม่กลัว
ใช่แล้วค่ะ
อืม